สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนตั้งค่า มือถือ iPhone ที่เราสั่งซื้อจาก Shopee Lazada นะครับที่มันเป็นภาษาจีนมานะครับเรามาตั้งค่าดูว่า เราจะไปเลือกตรงไหนเพราะมันเป็นภาษาจีนหมดเลยไม่มีภาษาไทย เราจะเปลี่ยนภาษาไทยทำยังไงนะมาดูกันนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าหลักนะครับหน้าหลัก ย้อนกลับไปไปหลุดเลยนะครับไปที่หน้าหลัก ไปที่ตั้งค่าเนี่ยนะครับฟันเฟืองเนี่ยนะครับแล้วก็เลื่อนดูฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองนี่คือคำว่า ทั่วไปนะครับ ไปที่ฟันเฟือง เสร็จแล้วนะก็เลื่อนเลื่อนดูนะครับน่าจะเป็นล็อกที่สามที่สี่นะครับหนึ่ง ล็อกที่หนึ่งสองสาม สี่ที่มีสี่อันเนี่ยนะครับ สังเกตตัวหนังสือนะครับ สังเกตตัว สี่เหลี่ยมสองช่อง ไม่ใช่อันที่สอง อันที่สองก็ไม่ใช่นะครับ อันที่สามนี่เลยครับสังเกตง่ายๆคือมีคำว่า English นะครับ สังเกตง่ายๆคือคำว่า English นะแล้วก็ สังเกตตัวภาษาจีนเนี่ยนะครับ การตั้งค่าภาษาเนี่ยท้ายๆมันจะเป็นเหมือนกับ ตัวช่องแล้วก็มีกากบาทข้างหลังนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับแล้วก็ไปตรงที่คำว่า English อ่า นี่ English นี่เปลี่ยนเปลี่ยนภาษาแน่นอนนะครับ อ่าคลิกเข้าไป อ่าตรง English ไม่ได้ตรงไปข้างล่าง English ตัวตัวสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า นะคลิกเข้าไป อ่าเห็นแล้วครับ เห็นตัวภาษาแล้ว เห็นแล้วภาษาไทย เห็นภาษาไทยแล้วเราก็คลิกเลยทีนี้เลือกครับภาษาไทยเลยครับ อ่าแล้วก็กดตกลงครับตกลงก็ เหมือนโทรศัพท์ทั่วๆไปแล้วมุมขวานะครับตกลงมุมซ้ายก็น่าจะเป็นยกเลิกนะครับ อ่าเปลี่ยนตอนนี้อ่าน่าจะเป็นข้างบนนะครับข้างล่างก็ยกเลิก นะครับ กำลังที่จะเปลี่ยนภาษาแล้วนะครับ โอเคเปลี่ยนภาษาเรียบร้อย นะครับเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนภาษาเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมไปเปลี่ยนตัวภูมิภาคด้วยนะครับเวลาเราจะ ใช้ สมัคร iCloud เนี่ยมันต้องเปลี่ยนตรงภูมิภาคด้วยเลือกเป็นไทยนะครับเพราะมันยังเป็น